น่าจะ3 เดือน
มีความรู้สึกประทับใจจุดไหนบ้าง
พี่หัวหน้าทีมเก่งสวยด้วย
ไหนว่าเก่ง
สวยด้วย
เก่งด้วย
ขอบคุณค่ะ
น่ารักด้วย
น่ารักด้วย
พูดเพราะด้วย
ใช่
นะ perfect พี่โชคต้องจ่ายค่าสตาร์บัคผมนะ ผมเชียร์ <laughs> แล้วก็รู้สึกยังไงครับกับมีโอกาสได้ร่วมทีมกับทีมที่เป็น
เบอร์หนึ่ง
สุดยอดเบอร์หนึ่งอีก
แว็บแรกเลยเข้ามามีคำพูดหนึ่งที่คุณโชคชัยเขาพูดไว้ว่า อันนี้ขอตัดได้ใช่ไหม
ตัดไว้อ่ะพูดเลยตัด เดี๋ยวพี่ไปตัด
เดี๋ยวเซ็นเซอร์
ครับ
โอเคเขาพูดว่าจริงๆแล้วอะค่ะคือเราไม่ต้องทำงานที่จะต้องแบบใช้ความคิดเยอะหรือว่าทำงานหนักคือเราสามารถขยายสาขาได้โดยที่เราไม่ต้องมีพื้นเพที่จะความรู้เยอะหรือว่าอะไรก็คือความรู้นิดเดียวเราสามารถสร้างเงินก้อนใหญ่ได้ประมาณนี้ค่ะ
ครับ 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 ถ้าจะให้สรุปง่ายๆคือว่ามันเป็นอาชีพที่มีข้อจำกัดน้อยมาก งบไม่มีการศึกษาต่ำไม่ใช่ข้ออ้าง
ใช่ค่ะ
มันอยู่ที่ใจอยู่ที่ความมุ่งมั่นของแต่ละคนเนาะตั้งใจจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องเหมียวทำไมต้องเข้าโครงการ FA หรือว่า
FA
FM Future Me
อ๋
F
จ้ะ
อ ก็คือเรื่องด้วยน้องเหมียวไม่เคยทำงานเกี่ยวกับประกันมาเลย
ครับ ครับ
และเห็นโครงการนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆ
ครับ
เพราะว่าได้เสริมความรู้ในเรื่องการเงินต่างๆเพื่อที่เราจะไปดีไซน์ชีวิตด้านการเงินด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อยากอัปเดตหรืออัปเกรดความรู้เรานั่นเองค่ะ
ครับ สุดยอด จะพิชิตโบนัส 5 ล้านให้ได้หรือเปล่าครับ
คิดว่าภายใน3 เดือนนี้ก็น่าจะได้แล้วค่ะ
โอ้
สุดยอดมากนะครับ
เยี่ยมมาก
ถ้าเราตั้งเป้าไว้แล้วแล้วเราตั้งใจอะค่ะถ้าเราทำเต็มที่อะค่ะยังไงมันก็ต้องคว้าได้ค่ะ
สุดยอด ครับ สุดยอด
ความรู้ฟรีที่นี่เขาให้เราฟรีเยอะมาก
ขอโทษนะครับ
ค่ะ
น้องเหมียวเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุพรรณบุรี
วันนี้เราก็พักที่นี่
ใช่ค่ะ
โอเค น้องก้อยล่ะครับ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อ สาวสุพรรณทั้งสองคนเลย
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคพักที่นี่ พักห้องเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ได้เข้าไปดูห้องหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ
ยังค่ะ
ครับ บรรยากาศห้อง อย่าลืมถ่ายคลิป
รีวิว
ก็บอกน้องๆ คนรุ่นใหม่เนาะว่า
ค่ะ
บริษัททุ่มงบประมาณให้ที่พักให้โรงแรมให้อาหารการกินทุกอย่างฟรีหมดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากรีวิวจ้ะ ขอให้ประสบความสำเร็จ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ได้โบนัส 5 ล้าน แล้วก็ขอให้เป็นผู้บริหาร
ค่ะ
100 MDRT
อุ้ยขอบคุณค่ะร้อย
<laughs>